เราเชิญเถ้าแก่เจ้าของธุรกิจมาคุยดีกว่าเผื่อว่าเจ๊จะได้มีไอเดียใหม่ๆในการไปเปิดร้านใหม่ๆดีไหมคะ
เออ เออ มีไหมมีไหม
ต้องดูว่าทำยังไงธุรกิจเขาถึงจะรุ่งขอเชิญคุณเชนธนาค่ะ
เออ ว้าย
ระวัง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 โอ้ย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะไม่ได้เจ๊สวัสดีค่ะเจ๊สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเดี๋ยวก่อน
นี
ถือไว้ถือไว้อย่าบอกว่าน้อง
่ หรือว่าลูก
เป็นเด็กขายน้ำเหรอคะ
โอ้ยไม่ใช่ เห็นว่าพูดเรื่องธุรกิจอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
วันนี้เนี่ยโอ้
พ่อน้องเขาจะให้แขกถือได้ไงล่ะ
เอาอันนี้ให้ชิมก่อนให้ชิมก่อน
เอาแขกมาเร็ว
ยังไม่ได้เชิญเลย
นี
มานี่มานี่มา
่
อันนี้มาอ่ะ
นี่หนูจะเอาออกให้
นะครับ
อธิบายมา
ต้องบอกกันเลยว่าตัวนี้เนี่ยอย่าเรียกว่าเป็นธุรกิจเลยเป็นสิ่งดีๆแล้วก็สิ่งใหม่ล่าสุดให้คนไทยได้ลิ้มลองดีกว่าครับ
เจ๊กินได้ใช่ไหม
ได้ครับของผมเนี่ย
ได้จริงนะ
ได้เลยลองชิมก่อนลองชิมก่อน
ไอ้หมวยเอายัง
ไปแล้ว
สำหรับตัวนี้เนี่ยของผม
อุ้ยอร่อย
ชามะนาวอ่ะ
ตั้งชื่อเอาไว้ว่า Amado Shireru ครับในตัวนี้มันจะมีส่วนผสมนะครับที่เป็น
เป็น
sugar free นะครับแล้วก็มีตัวที่
สบายใจ
ช่วยดักจับไขมัน
โอ้ยโล่งใจ
แล้วก็มีไฟเบอร์ช่วยทำให้เวลาเราทานอาหารเนี่ยไม่ตะกละอิ่มง่าย
เขาใช้คำว่าตะกะ
เดี๋ยว
ครับ
อันตะกะเนี่ย
ครับ
พูดถึงพี่
มันอยู่ในกมลสันเลยนะกมลสันเลยนะเลิกยากเลยนะอันตะกะเนี่ย
รู้ได้ยังไง
คือพอมันมีเชื้อหัวเชื้ออาหารอยู่เนี่ยมันก็จะกินทานอาหารได้น้อย
น้อยลง
น้อยลง
คือหลายคนเนี่ยพอพูดถึงชาปุ๊บอาจจะต้องแบบเอ้ยชงในน้ำร้อนไหม
ใช่ใช่
อันนี้ชงในน้ำเย็นได้ทันทีครับเอา
เอาแล้วมันจะ
เฮ้ยแค่นี้ละลายแล้วเหรอ
ได้หมด ใช่ครับ
จริงดิ
แค่นี้เลยนี่
อ๋อ
พอเราทานไปปุ๊บเนี่ย8 ชั่วโมงจะขับถ่ายแต่ว่าไม่ใช่แบบท้องเสียหรือบิดนะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
คือขับถ่ายปกติ
เหมือนเข้าห้องน้ำ
มัน
ไม่มี
ธรรมดา
ไปรูด
เอฟเฟกต์ไม่มีเอฟเฟกต์มา
นี่แหละ
ไม่มีเลยพุงยุบด้วย
บิดมาอะไรไปแล้ว
เอามาลัง
เอามาลังเลยเหรอ
ทำฝันให้เสร็จ
ไปหาซื้อได้ที่ไหนคะอย่าว่าอย่าง
ได้เลย
คือจริงๆอันนี้เนี่ยเราส่งฟรีถึงบ้านเลยครับ
งู้นอย่างนี้เลย
We think it's cool.
シャムはアマドシレルできれいになった。
We think it's cool.
シャムはアマドシレルできれいになった。
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ โทรเลย 094-709-4444 089-071-8889 และดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.amando2u.com